สวัสดีครับ ก็จะมานะครับแนะนำนะครับวิธีการจัดทีมเพื่อผ่านด่าน 355 นะครับ ตัวนี้นะครับผมคงตัวนี้นี่สอนนี้ไว้ หาเจสัน <coughs> เจสันเอาออกครับ อันนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ 355 เป็นตัวนี้นะครับ น่าจะดีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัว โล่ที่เป็น super master นะครับ จะได้เปิด ออกไวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น เกรน แล้วก็ เลนะครับ คอปเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีมสำหรับด่าน 355 <coughs> เอ้า เน็ตหลุดเหรอเนี่ย เน็ตหลุดปะ
ไม่รู้จัก
มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ลุยด่าน 355 355 นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ปึ๊บ เพื่อนเทพไปด้วยนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ อัพแร่ไปก่อนเลยนะครับ จังหวะแรก เลเวล 2 3 4 5 6 แล้วนะครับ 7 8 ครับ พัดครับ อัพแรกถึงเลเวล 8 แล้วก็พัดไปนะครับ คราวนี้ก็ลงน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เพื่อนลงนะครับ เตรียมกดไอเทมอมตะนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เตรียมใช้ไอเทม ลูกไฟ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็ปล่อยอัดๆเข้าไป ทะลุโล่เรามาได้นะครับ นะครับ ดันไปเรื่อยๆนะครับ สมอเรือไม่ติดสกิล ติดแล้วครับ ครับ ดันไปแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ดันเข้าไปที่ฐานเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ผ่านได้นะครับ ด่าน 355 นะครับ จัดทีมลักษณะนี้นะครับ ลุ้นกันนะครับว่าได้ตัวอะไร ได้เจมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สำหรับด่าน 355 นะครับ ใช้ทีมประมาณนี้ครับ